เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมคุณน้อยนะครับบ้านอยู่ที่อำเภอยางศรีสุราษฎร์นะครับที่ผมมาสอนไว้แล้วก็วันนี้เราจะมาสอนเรื่องการออกถนนใหญ่แล้วก็พื้นฐานการขับรถขึ้นเนินแล้วก็หยุดบนเนินนะครับ เอาเริ่มขยับรถมาครับ เริ่มขยับรถมาเลย แล้วก็หยุดบนเนินนะครับ นี่คือสถานการณ์สดๆเรียลไลตี้นะครับมีที่เดียวในประเทศไทยนะครับที่สอนแบบนี้นะครับ รับประกันและก็การันตีได้ไม่มีใครสอนแน่นอนนะครับผม ขยับรถทีละนิดขึ้นมาก่อน ขยับรถขึ้นมาอีกทีละนิด เพื่อเป็นการเปิดมุมให้คนขับมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ ดูนะครับสเต็ปคือการ ยกคลัตช์ปล่อยเบรกนะครับผมไม่ใช่ปล่อยเบรกยกคลัตช์นะครับ ฟังให้ดีนะครับสำหรับคนที่พอมีพื้นฐานนะครับมือใหม่ก็ต้องมาเรียนนะครับถึงจะได้รู้ บางคนโทรมาถามอย่างเดียวนะครับกะว่าจะให้มันเป็นนะครับ เดินหน้าอีก เดินหน้าขึ้นไปหาเส้นขาว นั่นนะไม่เป็นไรแก้ไขตัวเอง เหยียบคลัตช์ไว้นะเหยียบคลัตช์ไว้ โอเคเข้าเกียร์หนึ่งเดินหน้าขยับ ยกคลัตช์ก่อนปล่อยเบรก โอเค ขยับรถเลยไปต่อ เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกช็อตหนึ่งนะครับตอนนี้ผมจะให้ผ่านไปก่อน นะครับนี่คือคนที่เรียนรู้นะครับเมื่อวันก่อนนะครับไปได้เลยนะครับอันนี้คือเอาความมั่นใจตัวเองมานะครับ ย้ำนะครับว่าก่อนที่ผมจะปล่อยอย่างนี้ได้ครับคนขับ ผมจะต้องสอนมาหมดแล้วนะครับว่าจะต้องทำยังไงบ้าง ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆผมจะให้ออกบนถนนนะครับ อันนี้คือจบ5เกียร์นะครับผู้ขับขี่จะต้องจบ5เกียร์นะครับ ดูแล้วนะครับฝากกดติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับอย่าลืมท่านจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดต นะครับ เอาเตรียมเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับเข้าหาเขตปลอดภัยสีเหลือง หยุดตรงไหนก็ได้นะครับผมหยุดตรงไหนก็ได้ ถ้าปลอดภัยแล้วก็ยูเทิร์นกลับมา ตรงนี้คือเราได้มีการสอนแล้วนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆผมจะทะเลอะทะล่าให้ทำนะครับ มือใหม่ผมจะสอนประสบการณ์ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ท่านจะได้เอาไปใช้งานจริงได้นะครับผม กดไลค์ด้วยครับดูแล้วกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปดีๆให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ นะครับเห็นไหมครับยูเทิร์นระยะไกลมาแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ให้เห็นเท่าที่เห็นได้ ครับผมไม่อยากจะซูมกล้องเพราะว่า เดี๋ยวภาพมันจะแตกนะครับ ยูเทิร์นรถกำลังกลับมานะครับตอนนี้ ตัวนี้อยู่ที่เกียร์อะไรครับตอนนี้
4ครับ
โอเคดีมากดีมาก เตรียมหยุดรถที่เดิมนะครับเตรียมหยุดรถที่เดิม ชะลอความเร็วลงมากๆ โอเคครับดีมากถอยหลังเข้ามาจุดที่เดิมที่เราฝึกไว้นะครับ ตอนนี้ดูไปพร้อมกันทั่วประเทศนะครับผมไม่ได้อยู่ในรถนะครับ เอา control จากวิธีการฝึกของผมที่ไม่มีใครทำเหมือนนะครับ ได้รู้เฉพาะลูกศิษย์เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ได้ดูเฉพาะคนที่เข้ามาติดตามนะครับฝากไว้ด้วยกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนะครับ คนที่สนใจเรียนนะครับ ก็โทรเข้ามาที่ 088-335-0072 พวงมาลัยใช้เยอะเกินคืนด้วยนะ โอเคคืนอีก ระวังตรงไหลทางด้านขวานะครับ แล้วก็ความเร็วรถอย่าให้มากเกินไป หยุดรอตรงนั้นก่อน คืนพวงมาลัยด้วย มาดูอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับเทปนี้ผมฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยก็แล้วกันนะครับติดตามชมเทปถัดไปนะครับผมขอบคุณสำหรับเทปนี้นะครับ